สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Electro นะครับหมัด Electro เป็นสายหนึ่งในสาย combat ของเกม Grand Piece นั่นเองนะครับผมซึ่ง Electro มีข้อจำกัดอยู่ที่เราจะต้องเป็นเผ่ามิงนะครับเผ่า 1% นั่นเองนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้เป็นเผ่ามิงก็คือดวงดีมากๆนะครับแต่ว่า ถ้าใครไม่ใช่ก็ต้องเสีย Robux นะครับเพื่อจะได้เป็นเผ่ามิงนะครับหมัด Electro นะครับอยู่ในแผนที่ที่ผมวางให้เลยนะครับก็สามารถมากันได้นะครับแต่ต้องเป็นเผ่ามิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เตรียมเงินมาจำนวน ผมก็ไม่รู้ว่าจะรับประกันยังไงว่าให้เอามาเท่าไหร่นะครับก็ผมก็ไม่เคยเรียนนะครับเนี่ยมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งการเรียน Electro นะครับตัวเรียนเขาจะอยู่ข้างบนนั้นนะครับผมก็จะขอทำการเดินทางขึ้นไปนะครับพอเราขึ้นมาบนยอดพีระมิดของเขาแล้วนะครับก็จะมีชารอนนะครับยืนอยู่นะครับเป็นน้องกระต่ายตัวนี้น้องกระรอกหรือกระต่ายวะเนี่ยมันคือกระรอกเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ไม่รู้ฮะแล้วก็กดคุยกับชารอนไปเลยฮะเขาจะคุยกับเราเนี่ย กด no watch นะครับคุยกับเขาไป เราต้องการแครอท นะครับแล้วก็เงิน 15,000 เพื่อที่เราจะได้เรียน Electro นะครับเราก็เรียนไปเลยนะครับ yes I have ครับตอนนี้ผมได้เป็นหมัด Electro ไปแล้วนะครับ ซึ่ง Electro นะครับจะมี mastery ตันอยู่ที่ 55 นะครับต้องมาอัพนี่ก่อน มาอัพ mastery ของ Electro ก่อนนะครับผมขออัพไปเลยนะครับ150นะครับ เพื่อความรุนแรงนะครับผม skill ที่1นะครับก็คือ Electro Fist นะครับใช้ศูนย์ เบลลีนะครับผมก็เรียนไปเลย ไม่ใช้ตังค์สักบาทนะครับผม ส่วน skill ที่2นะครับใช้ mastery 15 750 เบลลีนะครับก็ซื้อไปเลย นะครับผม ส่วน Electro ท่าที่3นะครับใช้25 mastery นะครับ1,250 เบลลีซื้อไปเลยครับ skill ที่4นะครับ40 mastery นะครับ3,000 เบลลีนะครับ แล้วก็อยู่ที่5นะครับ95 mastery 99.99ไม่ใช่9999นะครับ9,999 ดอกเบลลีตัวไปเลย ครับผม skill ตอนนี้ก็เรียนหมดแล้ว ครับหมดแล้วนะครับผมตอนนี้เรียนหมดแล้วทั้งหมดมีแค่5 skill แล้วก็มาถึงช่วงรีวิว skill แล้วนะครับผม skill ที่1เป็น skill ที่เอาไว้เพิ่ม damage ให้กับหมัดของ Electro นะครับผมแล้วก็จะทำให้การต่อยของเราเนี่ยติดสายฟ้า 100% นะครับผมนี่ก็คือ skill E นะครับดู damage จะเพิ่มมาจาก 20 นะครับปกติต่อยที่ 20 damage สูงสุดนะครับเมื่อกด skill E ก็จะเพิ่ม damage ให้ตัวเราเองนะครับผม ส่วน skill R นะครับ Electro Dash นะครับ ก็คือการพุ่งไปข้างหน้านะครับ และทำ damage กับศัตรูประมาณนี้ครับผม ทำ2 damage นะครับ skill ที่3 skill Z นะครับ Electro Luna คือการเอามือจุ่มลงไปในดินนะแล้วก็ พลังสายฟ้าช็อตเข้าไปนะครับ Dash ก็ถ้าใครเล่นสายนี้โหดๆหน่อยก็จะเท่มากครับ อันนี้คือ skill X ครับผม skill X มี damage อยู่ที่เมื่อกี้ 25 25 25 นะครับ ก็คือ65ไอ้75 นะครับ damage ทั้งหมด 75 skill X แต่ skill X ไม่สามารถควบคุมทิศทางมันได้นะครับ ก็คือศัตรูต้องอยู่ในระยะด้านประมาณนี้ นี่ช็อตนะครับ ก็จะโดน skill X ควบคุมไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับ ส่วน skill C นะครับ เป็นการกระโดดสูงนะครับ แล้วก็เอาหมัดต่อยลงไปที่พื้นนะครับ ก็จะเป็น skill ประมาณนี้ skill C นะครับ ก็แรง แต่แรงแรงแรงที่สุดใน Electro เลยฮะ นี่นะครับ อันนี้คือวิธี combo นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ สายนี้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าผมเป็นเผ่ามิงก็จริง แต่ไม่เคยซื้อเลยนะครับ ขึ้นไปซื้อนะครับ ก็ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หมัด Electro นะครับ ซึ่งเป็นหมัดที่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เฮ้ยอะไรไกลๆไหมครับเนี่ย <laughs> ก็สวยงามเหลือเกินนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ดูกันถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
大好きな君を愛し続けるよ。なんてそんな気持ち。
บ๊ายบาย